เราคู่อยู่เดี่ยวเปลี่ยวกาย มองไปทางไหนก็ไม่มีใครรักเรา จมอยู่กับความเงียบเหงา เห็นคนอื่นเขานั้นมีคู่ใจ เดินเดี่ยวมานานแสนนาน เป็นได้แค่ฝันก็นึกถึงวันมีคู่ใจ เดินทัวร์ไปไหนมาไหน เป็นคนรู้ใจเหมือนใครเขามี เหงา จับใจ มันหนาวแทบขาดใจ คนมีคู่เขาไม่รู้หรอกความเหงาที่แยกไม่ออก คอยตามหลอกหลอนจิตใจ คนมีคู่เขาคงยิ้มได้ คนโสดต้องคงเดียวดายคงไม่มีใครสักคน สักวัน จะมีไหมหนอ คนที่เฝ้ารอจะพาความเหงาออกจากใจ ไม่รู้อีกนานแค่ไหน สงสารหัวใจไม่เคยมีใครมาดูแล
ก็เลยจะขอนำมาพี่น้องมาพบกันที่บ้านของนางแสงเดือนที่แขวงเมืองเชียงใหม่ หนุ่มภราดรเดินทางมาอยู่ที่บ้านเจ้าสาว4 เดือนกว่าแล้ว แต่เจ้าสาวไม่ยอมแต่ง ธรรมดาพี่ๆทั้งสามคนไม่ว่าจะเป็นนายนุ้ยนายเต้นายโถเนี่ย พยายามที่มาพูดคุยกลับบ้านดีกว่าแต่เขาไม่ยอมกลับ วันนี้ภราดรนี่จะมีอะไรสนทนานายนุ้ยนายเท่งและนายโถ ก็พี่น้องติดตามนิยายของเราต่อไปครับ
จับใจ มันน่าแทบขาดใจ คนมีคู่เขาไม่รู้หรอก ความเหงาที่แยกไม่ออก คอยตามหลอกหลอนจิตใจ คนมีคู่เขาคงยิ้มได้ คนโสดต้องคนเดียวดาย ก็ไม่มีใครสักคน คนมีคู่เขาไม่รู้หรอก ความเหงาที่แยกไม่ออก คอยตามหลอกหลอนจิตใจ คนมีคู่เขาคงยิ้มได้ คนโสดต้องคนเดียวดาย ก็ไม่มีใครสักคน
แม่ตาตาก็ง่ายหน่อยนะ ใจพี่ มาก็มีสายทองใจที่น้องไม่ไหว กับพี่ชายหนึ่งคนน้องมีสนใจใหญ่เอ้ยใหญ่ ตัดรากมาแล้ว หรือสายทองน้องพี่จะมีไหม จะมีไหม น้องทรมานใจ ใจพี่จะต้องมีปัญหา นี่พี่เลย 4 เดือนแล้วพี่ที่อุตส่าห์พยายามมารอคอยการแต่งงานเนี่ย เจ้าสาวไม่สนใจเราเลย ครับ ทำไม โอ้ ตั้ง 4 เดือนแล้วไม่ใช่เรื่อง ก็ใช่ครับ นี่พอแต่งงานไปนี่ก็พาเมียไปเดินโอรสประมาณเดือน 10 ลุยแล้ว วันทำบุญก็ไปในวัดได้เมียใหม่ๆ เดินตามหลัง โอ้ ลูกไม่ได้ทีเดียว ลุก ใช่ เอาคนได้เมียใหม่เดียว ได้พาเมียเดินตามหลังแล้วสบายใจ ใจไปไหน กูแค่นอกกับกูพา ใจมันพาอวดเพื่อน เพื่อนก็ได้เมีย เราเพิ่งได้ แต่ไม่นึกว่าไป แต่กูมันเปลี่ยนอะไรคนได้เมียใหม่ๆ ได้ลูกแล้ว เมียแต่งตัวเรียม ไอ้แก่เดินอุ้มลูกตามหลังเมียแล้วกูดึงเสียเลย ใช่เลย ถ้าคนมั่งรักเมียจะประตูไม้ เมียทำแต่งเลย เมียเดินถือจกอันหนึ่ง หวีอันหนึ่ง ติดตรงไหนหวีตรงนั้น ไอ้แก่อุ้มลูกเหงื่อแตกมาหน้าพลี กูมาบ้า แต่นี่ 4 เดือนที่มารอการแต่งงาน เจ้าสาวไม่สนใจเราเลยครับ แต่นี่เราก็โทษไม่ได้ ผมก็ไม่โทษเจ้าสาว ทำไมเลยครับ ทำไมหรอ ทำไร ใครอย่างมึงไง ผมไม่ดีตรงไหนเลย มันน่าเชื่อได้ ไม่ใช่ที่มึงมาไว้ เด็กรุ่นมึงมาแบบนี้ว่าไม่เหมาะ ก็เราผิดหวังแล้วด้วย ไงแรงไปนั้นกูไม่ชอบ มันผิดหวังมาแต่ไหนมึง แต่เด็กอยู่บ้านเล่าอ่อนแต่เงือ แล้วนี่สูบยาบอกกูสูบได้ตรงที่มึงคิดแปลกแล้ว เอ้ย ผมทอน มึงแปลไม่หยุด แต่ก็ยอมรับว่าน้องพาดอนเป็นเด็กดี แต่ที่มันเลว มันน่าเลวมันจะได้ เหล้าอันเนี้ยกินเข้าไปแรง นี่ความหล่อมึงกว่าป้าแลกกันเอากับกู เอาหล่อมึงให้กูดิ เพราะหล่อพันมึงหล่อไม่เรื่องเลย มอบความหล่อกับเหล้าจนสูญ แต่มึงไม่เคยคิดในการเดินทางจากบ้านภูหลวงมาแขวงเมืองเชียงใหม่นี่ เราต้องเดินทางค้างแรม ถ้าเดินมาจากภูหลวงมาแขวงเมืองเชียงใหม่ต้องมาหยุดพักผ่อนคืนหนึ่ง คืนนั้นประจำได้นอนหลับที่ศาลาหน้าวัดโพธาราม หัวค่ำนอนแหลงดี พอรอยพอปันนอนหลา <coughs> ถ้าไม่ใช่รุ่นรีสอร์ทเลยบ้านเรา ไม่ใช่รีสอร์ทนะ เรานอนหลา หลาก็จะแจ้งภาษาจีนกับโรงเตรียม ทีนี้เรานอนหลา หัวค่ำน้องนอนแหลงกับพวกเราอย่างดีเลย พี่หนูน้อย นี่เรามาประนี้ อย่าแค้นเลยว่านะ มันจะเคยอยู่ เข้าใจเรา นี่เรามาประนี้ พออยู่ประโน้นจะเจ็บพุงกลางค่ำกลางคืน อีพุงไก่ อีพุงกา เจ็บไปไหน จะแต่ว่ารวนนี่ตาย จำใจแรงไร พอเราแหลงแล้วรวน ผมเบื่อแหลงครับ พอเราแหลงแล้วก็รวนเนี่ย นี่พออยู่บ้านไม่รู้พรือมั่ง หัวค่ำนอนแหลงอยู่เรียม เพราะว่าหัวรุ่งตื่นจากนอน มึงเอาใจหน้ากู กูวิวเลย เย็ดแม่มันเหม็นในห้าเลือด แล้วคำพูดที่มึงไม่เคยพูด มึงพูดคือหัวเช้าวันกูมึนเลย พี่หนูน้อย เหล้ายังมั่งไหม แต่มึงเคยแหลง แต่กูมึงเคยรู้อยู่ว่ากูไม่หอนกินเหล้า เหล้ากูเลิกจะนาน ใส่เต็มปอบกล้วยบังลาในวันนี้ พอไปเลยวะ ลูกกล้วยน้ำว้าบังลาอยู่ที่วันกู ไม่ปลอมอง มันเป็นเรื่องราว ว่าน้าสาวตายแล้วไปเผาน้าสาว กูมองนอนที่มาอีนอนตื่นถึงเพื่อนรอบบ้านหมดแล้ว ยังแต่กูกับผีล่ะ พอกลับเลยเพื่อนอยู่เลยไปบ้านเนี่ย กูนอนนอน มึงกูหลับในเปลวเว้ย กูตบว่าอะไรดังเจ็ด ว่าขี้แตกอะ กูมองขี้แตกแล้ว เขาหอบทั้งผ้าถุงมันเลยไปตีที่คนเปล่า เย็ดแม่งไปเลยหัวเช้า กล้วยไม่รู้ใครมันแย่งไว้วันกู มองเพื่อนกล้วยได้ว่าแล้วก็เลิกที จำได้ไม่ได้อะ ปาบัดที่กูเลิกจ้ะ อันไปตามไอ้เท่งบอกนี่พี่เท่ง เหล้ายังมั่งไหม ไอ้เท่งจักปลอกก็ไอ้เท่งถือเหล้าอยู่ เลยร้อย นำเด็กเลยไอ้เท่ง ไอ้นำเด็กพรือ ตุ๊กแกนำกินเลยล่ะ กูถือเลย เรื่องไอ้ปีนี่ กับเหล้าชอบจริงนี่ ถ้าพระเจ้าให้ไม่ใช่เหล้าจะไปเล่นหนังหน้าหรือจับตับไม่หยอดไหม แต่วันอยู่นู้นไงจะไปแล้วก็จับตั้งปลวน กูถืออยู่เหล้า กูถือว่าเย็ดแม่งพกเหล้า ไม่ใช่พกอนุญาตพก ไม่ใช่พกจ้างพอที่ อยู่บ้าน แล้วกินใช้แรง นี่ที่กูเรามาอยู่บ้านเจ้าสาว กูถามมึงเตียหนึ่ง ว่ากูทั้งร่างกายแผลยุงยังจะแผลไหม ตรงคนในร้อนมามีไหม แต่สู้ตรงไอ้ตู้เย็นมาไล่มันรังโตแล้ว เราแรกเราไม่กินเหล้า อ๋อ มาอยู่บ้านเจ้าสาวอยู่บ้านนี้ นอนโรงพื้น เห็นไหม เจ้าบ่าวมาอยู่บ้านเจ้าสาวต้องจัดที่จัดทางให้เจ้าบ่าวอยู่ หุงข้าวหุงแกงยกให้กินนี่เปรต ไปนอนอยู่กับหมา ยุงขบอีตายเลย มึงตรงไอ้โตยุงขบโหเลย กับกูอัน ใครโดนหัน เจ้าชายกับเพราะเรากินเหล้า เพราะร่างกายกูยุงตัวนั้นมันขบกูจัดเตียงตัวนั้นเลือดไปดิ แล้วกูให้บินไม่รอด ใช่ ตั้งเหงือกกูและเหล้ากูเป็น เหงือกกูและเลือดกูเป็นเหล้าหมดแล้ว ปะ เอาไม่ออก กูลงไปไว้เอาก้านบัวแกงจากมือ แยงตีนไปถึงปลีนก็เจ็ดแม่มึงจะมาเอาไว้ตั้งเลยเลย ใช่ เมาเลือดกูเลย ไอ้เบลอๆ กูก็ขนาดนั้นเนาะ มาได้เลยแต่กูไม่ไปออกไหม มึงเห็นไหมตามทางเข้าบ้านเราแต่กูเขียนป้ายติดไว้ ว่าที่ห้ามเยี่ยวแถวนี้ มึงว่าไง อ๋อ ไม่รู้ อ้าว อะไรคุณภาพ แล้วกูเยี่ยวปลาหญ้าไปตรงไหน เคยไปตัดหญ้าให้วัวชนติดรอยเยี่ยวกูเลย มึงทำไปเล่นกัน ตัวไม่นานแล้วเย็นเนี่ย เมาหญ้ารอยเยี่ยวกูไปตายโหง ไอ้เหี้ย เขาไม่บอกจ้า ขนาดนั้น โอ้ เลยพร้าวต้นหน้าได้กูอะ เหี้ย พร้าวต้นหน้าได้กับมั่งกูเมาเท่ากูเยี่ยวเท่าคนพร้าวทุกวัน น้ำพร้าวเป็นเหล้าหมด น้ำพร้าวเอาเว้ย แล้วมึงรู้เพื่อน้ำพร้าวเป็นเหล้า คือหัวเช้านั้นเรานอนบนแคร่ใต้ถุนไว้ตู้ รอกมันจ่อพร้าวอยู่กลอดกลอดกลอด ไว้ตู้ เปิดนู่นมาดิ ยิงรอกกันในเรื่องที่เหยียดไม่มัดจ่อพร้าวเราจะรู้บาดว่า ไม่รู้กิน อ่ะ เอาไว้เถอะ ไอ้ตัวสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายลูก ร่วมเกิด ร่วมแก่ ร่วมเจ็บ ร่วมตาย ให้มันกินตามมัน ไม้ประปามัน เคยรอกันเลย ประรองยัง อบต. หรอกครับ ครับ ครับ เคยทำประปาให้ก็โชย กูแลสงสัยมันกรดๆ นะว่ามันได้กินน้ำพร้าวไปเลยแหละ อ่อนลง รอเกิด หล่นปลอก เล่นลงมาจากปลายพร้าวลงมาล่าง เอา กันหล่นขึ้นบนเลยอย่างนั้น หล่นลงใต้เลย ไอ้โตไปก่อนเลยตายแล้ว เมาน้ำพร้าวว่า เมาน้ำพร้าวว่าแหละ กูอีกรอแล้ว กายโตพามาถึงกูเท่าต้นแกง แกงถึงกูตักใส่บาตรถ้วยหนึ่ง พระเมาทั้งวัด อันใช่เมาหลอกเลยละ มากเลยไอ้เจ้าวะ อ๋อ น่าดูเลย เฮ้ย นี่ก็แหลงไม่ใช่สำนวนเลย น้าบ่าวกูมาแต่ตรังนู่น น้าบ่าวมึง แกไปบวชอยู่หลายสา ก็แล้วกับ <clears throat> อีทอดฐิน กับพาฎีกามาให้กูเด้ง กูไปบวชอยู่บ้านเขาหลายปีแล้ว ยามเสียชื่อเรียกจัดทอดฐินทำครัวละอีด กูพาคนไปละอีด หน้ารวนๆ เลยทำแถวเนี้ย ให้รอดๆ ไปพวกปักปักพวก ทำบางกวน ทำปากพุน จุงกี ป้าไปยังปฏิคนตีนะ กูปฏินะ ว่ามาปลื้มมันก็มาสององค์เลย แต่ว่าที่มาสององค์ กาว่าได้ไม่ต้องอาบมีปัญหา กูไป พาไปสักรถรุ่น ทอดฐินถึงตรัง พาไปสักรถรุ่น ไอ้มาเลยเคยไปกูละ วันเพื่อนก็หล่อไปกูเลย เราพี่ได้มา ไม่ได้แม่ตายห้ามแกงถุงกู อ๋อ ใส่แกงลูกหมูลูกตัวไม่เคยเด็ก ราคาเหมือนกว้างทุกคนเนี่ย เย็ดแม่มันใจยาวแกงในกว้าง อันตายเพื่อนกินกันเราใจสั้นนะ ถ้าไปเพื่อนทำไรกว้างได้ไหมดีวะ การแหลงกันเรียบร้อยแล้วกัน น้าบ่าวแก น้าหลวงไอ้ปั้นเบนเปล่าตัวนั้นเลย เด้ง อันเปล่าตัวนั้นได้ปั้นแต่น้อย ได้แต่ถ้าได้โต ตั้งแต่บ้านรัฐ รัฐไหน รัฐจับตับ เห็นรัฐจับตับมันอยู่บางกวน กูได้แต่บ้านรัฐนู่นวะ จับตับดีแล้วแต่อันนั้นใช้ตับกี่ขาด แต่โยกูไล่พิมพ์กันแล้วรัฐ ไอ้ปอก็มองกันเลย สูบยาแดงใช้ตับขาดอยู่ปึ๊ง โยยอมผมข้าวคลีแต่ก็ยอมน้อยปะ ขณะนั่งเป็นเปล่าว่าได้แต่บ้านรัฐบางกวน เพื่อนำใจได้ กูปิดมันสองหน่วยจริงอ่ะ เรามาสององค์เอ้ย กูรู้แล้วว่าน้าหลวงฉันน้ำเปล่า ปิดมันสองหน่วยปากตายเจ็ด วันนี้รินใส่ขันว่าทั้งหน่วยนะลูก น้าหลวงเอาทั้งหน่วย ที่ใส่ขันมามีรสชาติ โอเคนายคุณหน่วย เดี๋ยวกูเข้าไปในครัวสั่งเมียไว้ เมียหุงข้าว น้าหลวงในเป็นที่ลึง กูออกมาถึงเรียบร้อยแล้ว ใช้ทั้งสองคนนั่นแหละ ไอ้เด็กหนุ่มมึงว่าสององค์ เด็กหนุ่มสององค์เลย แต่พอถึงมันสองคนเลวเลย พระน่ะยังไม่ยังไปเลยจนสองมันตกเลย จับช้อนส้อมมานั่งคอ กิ้ง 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 ใส่ไรนะใส่แล้ว เพราะว่าดึกเอ้ย ตอนเอ้ยโยมเอ้ย โนราก็ว่านะแม่นะ อันนี้รับรา เพราะว่าดึกเอ้ยและดึกดื่น พอเที่ยงคืนคนหลับนะกันหมดแล้ว ยังเหลืออยู่แต่ เหลือแต่ลูกยานั่งกาสาดหน้านะอยู่แจวแจวตอนเอ้ย ยามดึกคนหลับหลับกันหมดแล้ว ลูกแก้วจะรำให้ใครดูละน้อง ยกขึ้นตาน้องแต่งให้เลือกลากโยมเออตอนเออ ยกขึ้นตาน้องแต่งให้เลือกลาก รำใช้กาหมากใช้กาพลู ดึกแล้วลูกรำ รำให้ใครดู รำไหว้ราชครูกันถ้วนหน้า โอ้ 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 แต่ใส่ถุงพลาสติก ตายายได้ไหมตรงแกงเจ้าว่า ใส่ถุงพลาสติกแต่ใส่ไปในจาสะเทือน แกงไร แกงดูกหมู จะดูกมันไม่ลึงดูกจริงหรือ ตอนเนื้อมันก็ไหวไหวปลา กับหนังน้องยาได้กินดูก บ้าอยู่พันนั้น ดูกหมูก็เอาเหมือนกันนั่น เรื่อย กูออกมาถึงหน้าหลวงรำโนราแล้ว คันแล้วมึงจะไม่กูเข้าไปคนหนึ่งกันได้เป็นสามคน มองกันคำกริบ น้ำเปล่ามันเลย ไม่ ผมไปซื้อมากลุ่มของเรา ให้ปลากีฬาบาปตายโอ้ แล้วเบิกแค่คอ ที่กำในรถบ้านเว้ยมันรถแบบนู้น เดินไปดิ ออกมาที่ดุน เด็กโรงเรียนเราดูเลยปลาเดินเป็นเกียงกลางวันวะ ไอ้แกเป็นใช่ตายายพุงเล่นอยู่บ้านเรา แต่เว้น แต่วอนกับรัดกด ไอ้หลอมันได้หายก็หายไป เปรตอยู่ไปไหน การนี้พวกเรานี่ก็เพราะมีความทุกข์ เพราะผมเชื่อ มีความทุกข์ ว่าหลวงพ่อดีรอคอยเป็นเรื่องก็ไม่รู้ ทุกข์ว่าจนไม่ได้แต่งงาน กูนี่ทุกข์ว่าไม่นั่งละไม่เหล้ากิน จับตับไม่รอด กูนี่ก็ทุกข์เรื่องยาเครื่องในหมู อยากกินยายบ้าน ยาเครื่องใน กูชอบ ในปลาทีเดียวไม่ชอบ ซอยเป็ดตายโหง แกงอะไร แกงเครื่องในปลา ยังเหมือนกัน เหมือนแกงพุงปลาเนี่ยติด มันไม่ใช่เครื่องในมัน โอ้ นี่ป่านี่ก็มันบาปน้องเออ ถ้าได้เครื่องในวัวสักถ้วยนะ หาย ได้หุ่นวัวมาสักหุ่นเดี๋ยวให้ได้ครบ ไส้อ่อน ไส้แค ไส้แค เย็ดแม่ไม่ใช่ไส้แค แต่น้ำลายออกมาแล้ว ตับ ตับ เออ ตับ ตับวัวนะ แต่ตับจากกูไม่เอา ครับ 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 ปอด บัง แต่บังวัวนะครับ ไม่ใช่บังไอ้พันไก่มุงนะ กูรู้แล้ว แต่ปลาไหลมันมั่ง 60 กลีบ มันเจ็ดกี้ แม่มเครื่องในวัวมันยังเจ็บ 30 กลีบ แต่ถ้าวัวสองตัวแล้วไม่ 60 ไป เอา กูยอม เขียดเสร็จ แกงคั่ว ไปเลย เครื่องในวัวนั่นแน่ ต้มมาหรอยไหม ก็ต้มไม่หรอยนะ ต้มมันติดปากถ้วยได้ โอ้ ไปแกงเผ็ดใส่เปล่าให้ถึง ทอดหัวข่าเป็นแว่น เป็นแว่น แต่อย่าให้เฒ่ามันติดก็เต้น ไอ้เครื่องในมาวันนี้อันเฒ่าแว่น แว่นแว่นเท่าชาม ให้เป็นแว่นเล็กๆ แกงให้ถึงเครื่อง แกงเสร็จลงมาตั้งในถ้วยแล้วคว้านใบกรูดด้วย ไอ้เท่ง เครื่องในวัวแต่ใส่ใบกรูดแล้ว เฮ้ย ใส่หอมนี่ เครื่องในวัวแต่ไม่ใส่ใบกรูดมาหอมไหม ใส่ใบกรูดกันถึงนี่ แกงบางควนหอมไปถึงระนอง แกงบางควนหอมไปถึงระนอง เอาตักใส่ถุงถือไปเลย กันได้ ไม่ปักเอาราดนั่งเลยไอ้บ้า ถือวิ่งเลย ความทุกข์นี้ว่ากูว่าถ้าว่าน้องได้แต่งงาน ที่เราหน้าตาหน้าเพื่อนเจ้าบ่าว แต่มาอยู่ก็ต้องใช้ ว่าผู้สู้เสียตำรวจที่นโยบายไม่ใช่ ใครลักตีนวัวนะ มาลักหายไม่ตรงนี้มันจะตรงอื่นเรา ปากพ้นนี่ แต่ปากพ้นนี่ แต่ว่าใจโตบางคนเนี่ย กับตีนวัวเขาไม่เรียกตีนวัว แล้วเขาเรียกอะไร เขาเรียกล้อโควิน ตีนวัวนี่ล้อกูวิน ถ้าตีนหมูอะล้อธรรมดา ไอ้ที่เรามาอ่านพระพุทธมันก่อนจะก็ว่าควายตายเนี่ยเลย ถูกว่าตายหางมาเลย เอ้ ควายตายต้มซุปหาได้แล้ว ได้ซื้อกูไม่ได้กินเดียว ไอ้ที่กูเรียกว่ากันชน กันชนมันวัวมัน อ๋อ โอ้ นั่นแล้วเนาะ อ๋อ ศึกษาแต่มั่งอะนะ อันเลย บนเล่ว่าเจ็ดวันนี้ 3 วันไปบ้านเรากันชนเปรี้ยว ใส่หนังแล้วเลยออก นี่กูทำมาได้กินหนังกันชนอันนี้มาตักเด็กนะ จะซ้ำไม่เอาเลยแดกก็ไปเลย น้องต้องใช้ความหล่อก็คุมอยู่ นี่น้อยๆ มันเลี้ยวบายนี่ นี่มาอยู่ว่าเจ้าสาวแลรู้เลยว่าเจ้าสาวไม่สนใจ แต่มึงหน้าด้านไม่จะเลย น้อง เป็นไงสบายดีไหม เมื่อคืนหลับสบายไหมน้อง อีตาหนูว่าเบลอเบลอเบลอ มันจะได้เห็นว่ามันไม่สนใจ พี่โตนี่ โอ้ กูแลรู้ กูพาผู้หญิงไปนั่งกินร้านมานอมทิวทัศน์ กูแลรู้เลย แลรู้เพื่อห้าว ถ้านั่งกินพลางแม่หม้าย นั่งยิ้มแย้มแจ่มใส ทำท่าพิงไปที่เรา ผู้สัตว์เราไปแล้วไม่นานแหละ ตายได้เด็กเล็ก เพราะนั้น ถ้านั่งตั้งนั่งกินกินว่าน้องน้อง ไปกินในนู้นตะเวอประตกนู้นเพื่อน มันยังตีนอนเรา ถ้าแม่หม้ายว่าตั้งใจดีเลยพี่เอ้ย เหยียดแม่มสั่งเบียร์สักขวดก็สั่งตะ ไม่พูดแล้วแหละ แต่ถ้าว่านั่งกินกินกินว่าน้อง มาไปหาที่นอนดีวะ แต่แม่หม้ายว่าเบลอเบลอเบลอ แล้วลักรุ่นรถออกทางหลัง นี่ไงมันเสียเองไอ้ตายโหง เราเลยรู้ว่าไม่ได้แดกแล้ว นี่อย่างกว้าวปี้ อ่านอยู่ไหนเลย วันนี้ไปถามเจ้าสาวดูก่อน ไปถามเลย ถามทุกวันนะ ก็วันนี้ก็ถามอีกอะ เจ้าสาวแรกมึงถามแม่ แม่เจ้าสาวก็ใช่ เจ้าสาววันนี้ผมว่า เฮ้ย เจ๊ก็อย่าไปอ่ะ ใช่ น้องแจ้งเตือนพวกไปเดี๋ยว ตอนนี้พ่อเลี้ยงกุมารไม่อยู่ ไม่อยู่ครับ ถ้าเป็นนางแสงเดือนนี่เป็นแม่หม้าย กันแม่หม้ายกับน้องดีกันแหละดีจ้ะ ฮะ ลูกบ่าว ไอ้ตัวนุ้ย เสย ต่อไปน้องดอนนี่จะเป็นลูกเลี้ยงกูแล้วนะ เพราะกูต้องได้กับแม่มัน ถ้ากูได้กับแม่มัน ถึงอันนี้ก็ลูกเคยเลี้ยงกูเลย ถึงกับเท่ากับว่าน้องแสงเดือนต่อไปก็เป็นแม่ไป ไอ้ไรก็ แม่เหรอ แม่ไฟ อ่ะ กูมองแต่ยินทีหลายนี่แม่ไฟ เอากูบอกกูยังแม่ไฟแล้วกูอัน ใส่แม่ตายถึงพ่อหาแม่เอ้ย ถึงเมียพ่อ แต่ไม่ใช่แม่ไฟเรา มาเลย ใครกูเรียกแม่เลี้ยง ไม่กูเรียกแม่ไฟเนี่ย นี่น้องแลฉัน ผมอยู่ไม่ใช่ผมอยู่เรา มันนี่ปตาตัวไว้เลย หลวงใหญ่มึงอีน้องแจ้งเดือนเหม็นไปจับกูไม่ได้อะ ว่าไป นู่นแหละถึงขวานู่นแหละ ซอย หลักนิ้วป้าน้องแจ้งเดือนไปกดที่ขวา พวกเขาหลังน้องยิงตายโอ้ กันเราดำน้ำไหม อ่ะ ปัญญาอีตายเลย ไปถามเจ้าสาวดูหน่อย ก็ไปถามเนี่ยเจ้าก็ตอบว่า ไม่แต่งแล้ว ผมไม่ยอมกลับ แหม เจ้าก็ว่าแต่งอยู่เลยไม่พูด เจ้าก็ว่าไม่เอาแล้ว ก็ไม่กลับเลย ไปถามเถอะ ไปถามก็บอกว่าไปนั้นนี่แหละ ก็เสียงเล่เล่ เพื่อว่ามันสำเร็จ ที่กูในสายตากูเห็นในสายอ่อนหัวตา มันจะรำอยู่ที่หน้ากู อยากกัน มายากมันแต่กูชอบ กูเที่ยวในงานสิ่งหนึ่ง ในงานสมัยก่อน แต่ก็ตั้งโคมพุงวัว ตั้งไก่ไว้งานต้องรัด ตั้งงานกรีดา พัทลุงเลยกูเครียด ใส่พวกไก่พุงวัวอุบาทว์นี่ ไอ้ประตูเดินเครียดคุม เดี๋ยวก็ต้องระเบิดว้าว โอ้ พวกเขาหอม แต่อย่าไปสั่งเปรตกันนะ ใส่ได้มันแต่นอนตัวแต่มัน ทำไมว่ามาใส่ปีมาไหม ไม่รู้ใส่ว่าอุบาทว์อยู่ปานนั้น เราตามดูอยากรู้เรื่องคนรัก พี่หนุ่ยเรื่องคนรัก อันนั้นน่ะตัวนางที่จะต้องสร้างปัญหา ตั้งหน้าตาพี่ไม่รอดจะมากราบกรานมารดา ยายรู้เรื่องวิวาห์ โอ้ละวิวาห์